อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับทุกคนวันนี้นะครับเจอกันกับผมในรูปแบบของพอดแคสต์เช่นเคยนะครับนั่งอัดรายการอยู่ตอนนี้ 6:20 นะครับอากาศก็สดชื่นเช่นเคยนะครับแดดยังไม่ได้ส่องแสงสักเท่าไหร่แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงรบกวนจากสวนข้างๆหรือเปล่านะครับเหมือนเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะไม่รู้ว่าใครตัดหญ้าหรือว่าใครหว่านไถอะไรนะครับเสียงก็ดังมาแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะวันนี้ เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้มีเกมการแข่งขันนะครับทุกคนนะฮะ MotoGP สนามที่ 6 ที่คาตาลุญญานะครับในสเปน ช่วง เวลาก็เรียกว่าอยู่ในบ้านเราเนี่ยไม่ดึกดื่นนะครับถ้าเข้าสู่ยุโรปเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะฮะทุกคนโปรแกรมตารางเวลาเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับคงไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะแค่มาบอกกันไว้ก่อนนะครับหลังจากที่พักไป2สัปดาห์นะครับนับไปจากนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ5วันเท่านั้นนะครับเราก็จะได้รับชมนะครับสนามที่6กันไปเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเตรียมเรื่องราวของทาง HRC นะครับมาเล่า บางท่านอาจจะไม่ได้ทราบไม่ได้รู้แล้วครับว่า HRC คืออะไรนะฮะทำไมไม่เรียกว่าเป็น Honda ไปเลย อาจจะเรียก Honda ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเรียกเป็น HRC เนี่ยมันจะรวมนะครับ HRC ก็ย่อมาจากนะครับ Honda Racing Corporation นะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่อยู่ในHonda คือเป็นหน่วยงานที่ก็ย่อเอาตามคำของมันนั่นแหละฮะก็คือเป็น Racing เป็นหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับการแข่งรถนะซึ่งนะครับโดยเราจะโฟกัสไปที่ในส่วนของยุคมืดนะครับของ MotoGP ของทาง World Superbike ว่าทำไมมันถึงมีช่วงเวลาที่มันโผล่มาใกล้เคียงกันนะครับมันมีต้นสายปลายเหตุอย่างไรบ้าง แน่นอนนะครับเราได้เห็นนะฮะถ้าเป็นใน MotoGP ตอนนี้ทั้ง Repsol Honda ทั้ง LCR Honda นั้นพวกเขาต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงครับ ในฤดูกาลนี้ก็แทบจะเก็บคะแนนอะไรกันไม่ได้มากสักเท่าไหร่ ซึ่งตามจริงแล้วมันก็อยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ยมาเนิ่นนานหลายปีแล้ว นะครับหลายคนเข้าใจดีรวมทั้ง World Superbike นะครับที่โอเคผมเข้าใจนะครับว่า World Superbike นั้น ในบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าเป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นที่สนใจมากมายเท่ากับ MotoGP นะครับแต่มันมีความเกี่ยวเนื่องกันนะสองรายการนี้นั่นก็เพราะว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ Honda เนี่ยเขารวมครับแผนกรถแข่ง ทั้ง2ล้อแล้วก็4ล้อเนี่ยเข้าด้วยกัน จากที่เมื่อก่อนจะแยก ก็คือแยกกันการทำงานแยกการบริหารของใครของมันใช่ไหมฮะ แต่นะครับเมื่อประมาณสักเอาเป็นสัก3สัก4ปีประมาณนี้นะฮะราวๆเนี่ย 3-4 ปีเนี่ย พวกเขาก็รวมกันไปนะครับโดยตอนนั้นให้เหตุผลว่าก็คือเพื่อความคล่องตัวนะฮะในการทำงานนะครับมันจะได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น เวลาแล้วก็เรื่องของประสบการณ์นะครับความสำเร็จอะไรต่างๆทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อซึ่งในอดีตก่อนหน้านั้นก็ต่างมีนะฮะต่างฝ่ายต่างก็มีเนี่ยถือว่าจะเอามาแชร์กันมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับองค์กรนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่ทำไมจะต้องรวมกันใช่ไหมล่ะคือ ฟังดูมันก็โอเคแล้วนะฮะมันก็น่าจะไหลลื่นดีเหมือนกันนะไหนๆก็เป็น Honda เป็น HRC เหมือนกันอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมนะครับแต่ทุกคนนะเมื่อนำแผนนี้มาใช้ก็ประสบความล้มเหลวตั้งแต่ปีแรกเลย ซึ่งมันก็จะมีเหตุมีผลที่แตกต่างกันออกไปนะครับส่วนหนึ่งนะครับในความเห็นส่วนตัวของผมนะที่ผมมองเข้าไปนะฮะว่า มันทำไมเกิดเป็นความผิดพลาด ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเดินเกมในการบริหารตรงนี้หรือเปล่าไม่มากก็น้อยนะครับมันน่าจะไปมีส่วนนะครับแม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งอื่นเนี่ยแทรกเข้ามาบ้าง เอาเป็นที่ในส่วนของทางWorld Superbike ก่อนแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรในตอนนั้นนะฮะ ในย้อนไปปี 2019 ลงไปเนี่ยนะฮะทุกคน ความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของ Marc Marquez นะครับแน่นอนเป็นยุคที่เขาเกรียงไกรยุคที่แบบว่าแบก Honda คนเดียวนี่ก็ยังไหวนะฮะต่อสู้กับทีมโรงงานอื่นๆเนี่ยใช่ไหม ทีนี้ World Superbike เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามฮะ คือ MotoGP นี่ประสบความสำเร็จกับมาร์คเนี่ยมาอย่างยาวนานต่อเนื่องกันเนี่ยหลายปีแต่ World Superbike เนี่ยแทบจะแบบว่าไม่มีความสำเร็จนั้นมีหนำซ้ำก็คือ Honda เป็นทีมอิสระครับ เป็นทีมอิสระที่ไม่ได้บอกว่าเป็นทีมโรงงานเหมือนกับทางคาวาซากิทางยามาฮ่าทางดูคาติอะไรเขาอย่างเงี้ยนะฮะ ความสำเร็จก็เลยไม่มีสักทีนะครับในก่อนหน้านั้นนะฮะก็เลยอ้าว โอเคล่ะเมื่อรวมนะฮะเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยรวมเป็น HRC กันแล้วเนี่ยนะครับคือทั้ง2ทั้ง4มาอยู่ด้วยกันเนี่ย โรงงานนะฮะ HRC ก็เลยไปสนับสนุนละทีนี้ครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก ไปสนับสนุนทีมแข่งใน World Superbike ซึ่งว่ากันว่านะครับในตอนนั้นก็ทุ่มเม็ดเงินไปมหาศาลพอสมควรละในการที่จะสร้างโรงงานนะครับเพื่อการนี้เพื่อที่จะแข่งขันเนี่ยนะฮะใน World Superbike ในการที่จะนะครับตอนนั้นก็เรียกว่าเอาตัวนักแข่งที่เป็นนักแข่งระดับท็อปๆเลยนะมา อัลวาโร บาติสตา แชมป์โลก2สมัยติดในตอนนี้เลยนะฮะพี่เบาของเราที่ขับดูคาติอยู่นี่แหละฮะ ในช่วงปี 2020-21 เนี่ย นั่นก็คือไปอยู่กับ ทาง Honda นะครับ พร้อมด้วยนักแข่งจอมเก่าอีกคนนึงก็คือลีอองฮาสลัมนะฮะ สองจอมเก่าในตอนนั้นไป ว่ากันว่านะครับค่าเหนื่อยค่าตัวของบาติสต้านั้น สูงมากๆครับ น่าจะเกือบแต่นะครับประมาณ 7-8 ล้านยูโรถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตีเป็นเงินไทยประมาณ 300 กว่าล้าน คือมันก็เทียบเท่ากับนักแข่ง MotoGP ระดับแบบเกือบๆจะท็อปเลยนะฮะ ในตอนนั้นนะ ก็คือ Honda เนี่ยทุ่มมากๆฮะ เพราะว่าบาติสต้าในปี 2019 นั้นขับ World Superbike ปีแรกครับ กับดูคาติ ก็เกือบจะพา ดูคาติพาตัวเองนะครับเป็นแชมป์โลกเสียด้วยซ้ำในปีแรก แต่ก็เกิดปัญหาในการทำงานกันในขณะนั้นนะฮะที่เราทราบกันมาแล้วก็ Honda ก็ไป เรียกว่าดึงตัวมา ตอนนั้นรถแข่งรถ World Superbike เนี่ยเขาใช้รถ production ใช่ไหมฮะในการลงแข่งขันก็คือรถ Superbike ของทาง Honda นี่ก็ All New ด้วยฮะ จากที่เป็นโฉมเก่านะครับ CBR 1000 RR นะที่เป็น SP มาอย่างยาวนานเนี่ยนะฮะ ก็เรียกว่า All New ใหม่เป็น CBR 1000 RR -R นะฮะหรือว่าผมจะมักจะเรียกว่าเป็น Triple R หรือว่า R 3 ตัวเนี่ยนะ ก็คือเข็นรหัสโมเดลใหม่แบบ All New จ๋ามาเลยฮะเพื่อการนี้โดยเฉพาะละครับ จุดเด่นก็คือมีความแรงมากฮะในทางตรงนี่โอ้โหแบบว่าบิดกันแรง เอาไปทดสอบที่ไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็เรียกว่า มักจะแบบว่ามี top speed ที่เหนือกว่าค่ายอื่นอย่างชัดเจนนะฮะ แต่ทุกคนครับนั่นแหละฮะพอบาติสต้ามาเนี่ยแป๊กครับใช้คำว่าแป๊กได้แบบว่า ได้เต็มปากเต็มคำนะฮะแม้ว่าจะมีโพเดียมอยู่ว่าในรอบ2ปีเนี่ย อ่ะมันไม่เกิน 4-5 ครั้งหรอกฮะ แล้วก็จะเป็นการลุ้นชัยชนะแทบจะไม่เกิดขึ้น นั่นแทบไม่น่าเชื่อนะฮะ มันเป็น2ปีที่บาติสต้าคงจะฝันร้ายไปตลอดอาชีพเขาเลยล่ะ และทีนี้ฝากฝั่งของทาง MotoGP ล่ะฮะ ในปี 2020 หลังจากที่ทุ่มงบประมาณหลังจากที่ full team อะไรต่างๆเต็มที่มาแล้วใน World Superbike ใน MotoGP ปี 2020 Marc Marquez ก็จะอยู่ในฐานะของคนที่จะต้องมาป้องกันแชมป์โลก หลังจากที่ 2019 เนี่ยนะครับโอ้โหแบบต้องยอมรับเลยนะว่า นั่นคือร่างทองโดยแท้จริงฮะ ก็คือเดอะแบกของทีมนะครับแบกคนเดียวมาเลยเนี่ยนะฮะ แต่ใครจะไปคิดครับว่าในสนามแรกเท่านั้นนะฮะในปี 2020 เนี่ย ช่วงแรกๆของต้นฤดูกาลนะครับที่เฮเรสในสเปนบ้านเกิดของเขานั่นแหละ เขาก็ไปพลาดล้มฮะ ไปพลาดล้มหลุดออกมามันก็เป็นการจังหวะการล้มอยู่สองรอบนั่นแหละจากจังหวะที่หลุดออกไปปุ๊บพอหลุดออกไปเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้นะครับก็กลับเข้ามาสู่การแข่งขันคราวนี้บิดแบบแหลกลานแบบโอ้โหแบบได้ใจแฟนๆในตอนนั้นเลยฮะ แต่นะครับด้วยความที่ รถเนี่ยนะครับมันถูกเค้นมาเพราะว่ายางมันหมดแล้ว ก็เรียกว่าล้มครั้งที่2นี่คือจุดเปลี่ยนไปตลอดอาชีพของเขาเลยนะฮะนี่คือจุดเปลี่ยนที่พาให้ Honda เข้าสู่ยุคมืดด้วยนะครับ เมื่อพลาดล้มแล้วทีนี้นะครับรถเนี่ยมันก็หมุน ล้อมันก็เลยมาตีฟาดเอากับแขนขวานะครับทำให้เรียกว่าแขนหักในตอนนั้น ซึ่งตามจริงแล้วนะฮะอาการแขนหักในแบบนั้นเนี่ยถ้านะครับมันไม่มีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดนะ มันก็คงจะไม่กินระยะเวลายาวนานทั้งฤดูกาลได้นะฮะจริงๆโอกาสที่จะกลับมาแข่งขันนะครับหรือแม้กระทั่งในการลุ้นป้องกันแชมป์เนี่ยมันก็ยังคงอาจจะพอมีอยู่บ้าง แต่ทำไมผมถึงบอกว่าเอ๊ะนะครับมันผิดปกติได้แหละฮะ ผิดปกติตรงนี้เนี่ยผมมองไว้2อย่างนะฮะทุกคนนะผมมองไว้2อย่างก็คือก็ต้องมองที่ตัวนักแข่งด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในการดูแลตัวเองในการอะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็มองในเรื่องของการทำงานโดยรวมของทีมในการบริหารนั่นเองคือผมจะไม่ได้ไปโทษนักแข่งอย่างเดียวนะครับว่ามาร์คเขาดื้อเขาอะไรซึ่งในส่วนหนึ่งมัน ก็มีนะบอกตามตรงให้แฟนๆของมาร์คก็อย่าเพิ่งมาเคืองผมนะครับเจ้าตัวเองก็ออกมายอมรับอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วไง ผมก็เลยมองว่าเป็นความรับผิดชอบของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับทั้งหมดเลย อย่าไปบอกว่าผิดแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนี้ถูกผมไม่อยากจะใช้คำนั้นนะครับผมมองว่าทั้งนักแข่งทั้งทีมงานการบริหารอะไรต่างๆเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดอย่างชัดเจนกับกรณีนี้ฮะด้วยไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการรักษาขั้นตอนในการรักษาการพักฟื้นนะครับเมื่อไหร่จะส่งนักแข่งลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าล้มแค่แขนหักในรอบนั้นครั้งเดียวแต่กินเวลาอยู่ตั้งแต่ 2020 21 22 ใน 3 ปีเนี่ยทุกคนฮะมาร์ค อาการมันเรียกว่ามีสิ่งที่มันต่อเนื่องจาก แขนหักตรงนี้เนี่ยต้องผ่าตัดเนี่ยผมก็ ไม่ชัวร์นะครับว่ากี่รอบหมายถึงว่าเอาแค่แขนนะผ่าตัดเนี่ยน่าจะประมาณ 3-4 รอบเป็นอย่างน้อยฮะผ่าแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นผ่าแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ย นั่นน่ะจะบอกว่านะครับหมอเขารักษาไม่ดีหรือ มันก็เป็นการแขนหักแบบที่มันเป็นธรรมดาที่เราเคยเจอในวงการอยู่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าการวางแผนในการรักษาเนี่ยผมมองว่าตรงนี้นะครับมันผิดพลาด เราตอนนั้นเราได้เห็นเขาคุยกันนะฮะเป็นข่าวออกมานะครับว่ามันก็ตกลงร่วมกันนั่นแหละว่าจะลงได้เมื่อไหร่ยังไง หมายถึงว่าโอเคคุณพักฟื้นอยู่3สัปดาห์4สัปดาห์นะมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันนั่นแหละฮะ ก็เลยมองว่านี่คือหนึ่งในจุดนะครับที่แบบว่าเป็นการบริหารผิดพลาดและทีนี้ บอกว่าที่จั่วหัวมาในต้นคลิปนะครับว่า เอา2ล้อแล้วก็4ล้อเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อผิดพลาดในการบริหารยังไงกันหรือเปล่า หลังจากที่ตรงนั้นนะครับ Marc Marquez ก็อยู่ว่า3ปีนะฮะ2020 21 22เนี่ยก็คือไม่ได้ลงแข่งขันแบบ ต่อเนื่องกันนะครับเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวหายอยู่เนี่ยก็คือส่วนหนึ่ง แล้วทีนี้ในการพัฒนารถในตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเข้าสู่ยุคมืดโดยแท้จริงแหละ ค่อยๆกลืนกลืนกลืนเข้าไปในแต่ละปีในแต่ละปีฮะ จากที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรจากที่ผ่านมาในเมื่อก่อนเนี่ย ทุกคนครับถ้าย้อนไปในยุคที่มาร์คเกรียงไกรเนี่ยเขาก็เป็นคนเดียวนะฮะที่ขับ ที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น ในขณะที่คนอื่นก็ขับไม่ได้เลยฮะ นี่แหละฮะนี่ก็คือเป็นเหมือนระเบิดเวลาครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะแอบคิดเหมือนผมใช่ไหมในตอนนั้นว่า ถ้าวันหนึ่งมาร์คไม่อยู่ มาร์คไม่พร้อมไม่สะดวกมาร์คจะเกิดอะไรอุบัติเหตุอะไรขึ้นยังไงก็ตามเนี่ย เอ๊ะมันจะจัดการยังไงและใครจะมาแทน มันจะไม่เหมือนทีมอื่นนะครับนี่คือหนึ่งสิ่งที่แปลกมากของ Honda ในยุคนั้น ทีมอื่นเนี่ยเอาจริงๆนะฮะต่อให้เขาจะมีมือหนึ่งมือสองเนี่ยนะครับแต่ในวันที่มือหนึ่งไม่อยู่บางทีมือสองถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเทียบเท่ากันเนี่ยแต่มันก็พอที่จะกู้หน้าได้บ้างมีผลงานที่จับต้องได้บ้าง นั่นไม่ใช่ Honda ครับ เมื่อไม่มีมาร์คทุกสิ่งทุกอย่างก็จบนักแข่งน้องใหม่ที่เอาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์มาร์เกซในปีนั้นนะครับก็ เรียกว่าไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรแบบว่ามากมายนักถ้ามองภาพรวมนะแม้ว่าจะมีโพเดียม1-2 ครั้งในปีนั้นก็ตามเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นมาก็ไปใช้บริการนักแข่งนะครับประสบการณ์สูงจาก KTM ในตอนนั้นอย่างปออิสปาการโรมา ก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ เลยกลายเป็นว่า 2023 เนี่ยก็น่าจะเป็นการตกผลึกหมายถึงว่าเราอาจจะคิดในตอนนั้นนะครับว่า HRC น่าจะเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยมา 3 ปีละ 20 21 22 แต่พอ 23 ทุกอย่างมันโอเคร่างกายของม้าก็ถือว่าอะไรที่ควรผ่าตัดควรรักษาเนี่ยก็น่าจะโอเคหมดแต่ กลายเป็นว่ารถในปี 2023 ของ Honda นั้น มีสถิติที่เกิดขึ้นแบบว่ามันไม่น่าภูมิใจหรอกฮะ มาร์คกับจอห์นเมียเป็นนักแข่งที่ล้มมากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์การแข่งขัน MotoGP แล้วล่ะในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยนะฮะล้มรวมกันนี่เยอะสุดอย่างมาร์คเนี่ยไปล้มอยู่ในเยอรมันสนามที่เขาเป็นเจ้าเป็นราชาที่นั่นเนี่ยน่าจะสูงสุดใน ถ้าวัดจากจำนวนสนามนะครับ ก็คือสุดสัปดาห์นั้นล้มไป 5 ครั้งฮะ เห็นไหม แล้วก็นะครับไม่สามารถเก็บคะแนนได้เนี่ยต้องย้อนไปในรอบ 30 กว่าปีเลยทีเดียวครับที่แบบว่าสถานการณ์มันเลวร้ายมาก ดังนั้นนะครับพอมาถึงในช่วง ก่อนที่จะเข้ามาสู่การแข่งขันในเอเชียเนี่ย มาร์คก็เลยแบบว่าขอเวลานะครับว่าส่งสัญญาณไปทาง Honda ครั้งแรกที่แบบว่าเป็นรูปธรรมที่สุดฮะ ว่าโอเคจะขอดูสักถึงญี่ปุ่นเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนที่มาร์คพูดมันก็จะกินเวลาอยู่ประมาณ3สนามฮะ ตอนนั้นก็คือจะมีการทดสอบรถที่มิซาโนในอิตาลีด้วยนะฮะการอัปเกรดนะฮะ ทีนี้ผลการอัปเกรดก็ไม่เป็นที่พอใจในส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็3สนามผลงานก็ตามที่เห็นนะครับ สุดท้ายก็เลยพอเสร็จสิ้นใน home race ของทาง Honda ก็คือที่ทวินลิงโมเนงิในญี่ปุ่นเนี่ยก็นะครับประกาศว่าจะย้ายก็จะย้ายมาอยู่ในเกรซินี่มาขับรถดูคาติ นี่แหละครับนี่ก็คือเป็น เรื่องราวนะครับทั้ง World Superbike ทั้ง MotoGP ของ Honda บางทีมันเหมือนฝันร้ายเลยนะครับมันเหมือนแฟนๆ Honda เนี่ยก็คือแบบว่าใจหายกันเลยทีเดียวว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันเหมือนประมาณว่า มันลงล็อกกันเป๊ะๆเลยนะฮะ จากที่แบบว่ามีความหวังเต็มที่นะครับเพราะว่ามาร์กนั้นในยุคที่เกรียงไกรจริงๆทุกคนก็จะได้เห็นว่ามันเกินต้านนะฮะแต่พอพลาดพลั้งในตรงนั้นไปแล้วเนี่ยผลเสียจากที่เรามองว่ามันไม่น่าจะส่งผลขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหมันกระเพื่อมแรงมากฮะ แล้วก็หวังว่าจะกู้หน้านะครับก็คือโอเคละในเมื่อนะครับ ในปี 2020 มาร์กก็น่าจะหลุดแชมป์น่าจะไม่สามารถกลับมาป้องกันแชมป์ได้แต่อย่างน้อยใน World Superbike นั่นก็คือเป็นปีแรก ใช่ไหมครับที่แบบว่าก่อร่างสร้างตัว แต่พอขึ้นมาในปีที่ 2 มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ดีขึ้น เอาง่ายๆว่าบาติสต้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ไปแล้วก็เหมือนฟอร์มแป๊กเลยทั้ง 2 ปี พอขึ้นมาจบ 2 คนนี้ไปเขาก็มีการล้างนักแข่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยดึงเอาอดีตนักแข่ง MotoGP แม้ว่าจะอยู่ในระดับนะครับท้ายๆแถวนะฮะอย่างอีเกเลโคน่าเนี่ย แต่นะฮะ ถ้าพูดถึงนักแข่ง MotoGP ไปแข่ง World Superbike บางท่านจะมองว่า คือไม่ต้องเอาพวกที่เก่งๆไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกที่ผลงานไม่ดีไปก็ยังคงผลงานดีเลย หลายๆคนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่นะครับนั่นมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทีมอื่น ไม่ใช่เกิดขึ้นกับ SRC ฮะ ได้ตัวอีเกเลโคน่าไปนะครับตอนนั้นก็มามีประสบการณ์อยู่ถึง 2 ฤดูกาลนะครับกับ Tech 3 KTM นะ แล้วก็ได้ตัวนักแข่งจาก Moto2 นั่นก็คือชาวิวีเฮนะครับ อันนี้ก็คือวีเฮนี่ก็อาจจะไม่ใช่นักแข่งระดับที่อยู่ใน top สูงสุดนะฮะแต่นะครับถ้าจะหวังถึงประมาณ top 10อยู่ในกลางแถวนะครับ10 12 13 14ไปนู่นเนี่ยเขาก็อยู่ในระดับนี้ฮะก็ไม่ถือว่าแย่นะแต่ทั้งสองคนก็นะครับไม่ต่างอะไรกับเบาติสต้าเผลอๆเนี่ยหนักกว่าอีกนะทุกคน ก็เลยกลายเป็นนะครับ Honda นะฮะทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike เนี่ยกอดคอกันลงหุบเหวไปในพร้อมๆกันนะครับในช่วงเวลานะฮะ ก็นะครับ World Superbike ในปีที่แล้วก็ประมาณ top 10นะครับ top 9 top 10 หรือว่าปีก่อนนู้นนะครับของชาเววีเฮกับของทางอิเกลเรโคนาแต่ในปีนี้หนักเลยฮะปีนี้นั้นมี การเปลี่ยนแปลงแล้วนักแข่งแล้วก็มีน้องใหม่บางคนเนี่ยก็ทำผลงานแซงหน้าเข้าไปอีก เลยทำให้ตอนนี้นักแข่งบาดเจ็บกันอยู่นะฮะ World Superbike เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของอิเกลเลโคนา คือรถแข่ง MotoGP มันทำร้ายนักแข่งยังไงนะครับใน World Superbike ก็ไม่ต่างกันล้มแต่ละทีเนี่ยมีเสียวนอนโรงพยาบาลยาวๆนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับนะครับรวบรัดตัดตอนมาฝากไม่ใช่รวบรัดลงมั่งยาวนะครับทุกมิตินะครับว่าทำไม Honda 2 รายการนะครับทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike ช่วงเวลาอันเลวร้ายเนี่ยมาใกล้เคียงกันมาพร้อมกันเข้าสู่ยุคมืดพร้อมกันแล้วจะออกจากยุคมืดพร้อมกันหรือเปล่ากับการบริหารการจัดการของ SRC ในแผนการนี้ทุกคนครับว่ายังไงกันบ้างฮะคืนนี้เจอกับผมใหม่นะครับประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเหมือนเดิมสวัสดีครับ